Pranburi 2023 2 วัน 1 คืน ฉบับคนไม่มีรถและรีบเที่ยวจ้า เริ่มต้นการเดินทางที่สถานีธนบุรีกับตั๋วราคา 45 บาท แนะนำให้มาก่อนเวลานะคะ เพราะจะได้มีเวลาไปหาอะไรกินรองท้องก่อนขึ้นรถไฟค่ะ ตัวสถานีจะอยู่ติดกับตลาดเลยนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟไว้ให้บริการด้วยค่ะ ขบวนรถของเราจะเป็นขบวนที่ 255 ธนบุรีหลังสวนนะคะกำหนดการออกจากที่นี่คือ 7:30 ถึงปราณบุรีตอนเที่ยง 48 ค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะตรงเวลาไหม ระหว่างรอรถไฟนะคะ เราก็แวะมาเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ห้องน้ำที่นี่จะเสียค่าเข้า 5 บาทนะคะ คือสำหรับมนุษย์ห้องน้ำแบบเรานะคะ ห้องน้ำที่ไหนที่มีสายฉีดก้นไว้ให้ก็ถือว่าดีเลยค่ะ 7:32 รถไฟออกเดินทางค่ะ มาดูบรรยากาศบนรถไฟชั้น 3 กันนะคะ
เอาลูกอ้วนเนี่ยเอาลูกอ้วนมีก็ การรถไฟแจกเองการรถไฟแจกครับ
อันนี้ก็คือการที่รถไฟจอดรอเพื่อให้อีกขบวนไปก่อนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาทีบวกๆได้เลยค่ะ คือเอาจริงสำหรับเราการนั่งรถไฟชั้น 3 มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลาแล้วก็ไม่เร่งรีบนะ เพราะมันก็มีหลายจุดหลายช่วงเหมือนกันนะที่รถไฟจอดรออีกขบวนอยู่แบบเนี้ยแล้วมันก็ทำให้เวลาของเรามันเลทมากขึ้นไปอีก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ต้องนั่งมองวิวข้างทางต่อไปค่ะ กำหนดการถึงปราณบุรีตอนเที่ยง 48 นะคะ แต่บ่ายโมง 19 เรายังอยู่หัวหินกันอยู่เลยค่ะ แล้วผลจากการที่รถไฟชอบจอดรอเพื่อนฝูงนะคะ ก็เลยทำให้ผู้โดยสารเลทไปถึง 72 นาที ทุกคนจะลอง ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนตัวการรถไฟถึงได้แกล้งเราหนักขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะถึงสถานีปราณบุรีกันกี่โมงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงสถานีปราณบุรีแล้วนะคะ ตอนบ่าย 2:01 นาทีค่ะทุกคน เลทไปชั่วโมงกว่า แผนที่วางไว้ก็คือล่มไปแล้วนะคะ แล้วเราต้องมา reset กันใหม่ค่ะ เริ่มจากการหาเช่ารถมอไซค์นะทุกคน เราเช่ากับ Cosmo Car Rental ค่ะ อันนี้ไม่ได้มีสปอนนะทุกคน แต่ทางร้านบริการดีเลยอยากแนะนำค่ะ ค่าบริการคือ 350 บาทต่อ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งรถ 60 บาท แล้วก็ค่ามัดจำ 1,000 บาทค่ะ ด้วยความรีบอะทุกคนเราเลยไม่ได้ถ่ายตอนรับรถเอาไว้ คือใจมันร้องหาที่เที่ยวแล้วอะและที่แรกที่เรามาได้กับเวลาที่เหลืออันน้อยนิดของเรานะคะ ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขากะโหลกค่ะสำหรับคนที่ต้องการขึ้นไปที่จุดชมวิวนะคะ เราก็ต้องใช้เส้นทางนี้เดินขึ้นไปนะคะ เริ่มบทชีวิตต่อจากการรถไฟได้เลยค่ะ คือทางเดินมันไม่ยากนะทุกคนแต่ว่ามันชัน และช่วงแรกคือเราต้องเดินขึ้นเขามือเดียวเพราะว่ามืออีกข้างถือกล้องถ่ายคลิปอยู่นะคะ ซึ่งเราว่ามันอันตรายมากๆเลยแถมเราต้องแบกเป้สัมภาระขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีที่เก็บค่ะ ประกอบกับฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยนะคะและทางก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ มีบางจุดที่ชันมากแถมต้องมุดลอดถ้ำอีกต่างหากเราเลยตัดสินใจหยุดถ่ายแล้วรีบเดินอย่างเดียวเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนิดๆก็ถึงที่หมายแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวเขากะโหลกสวยมาก เดี๋ยวมีทางลงไปหาดลับอีกตรงนู้น
ก็ไม่รู้อะไรดลใจให้ไม่ไปทางนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเลือกกลับทางเดิมทั้งๆที่ทางนี้มันน่าจะง่ายกว่าแถมตอนขากลับพี่เราเจอค้างคาวตัวเท่าแขนด้วยค่ะ เลยรีบจิกเท้าลงเขาอย่างไวเลยค่ะ เราออกจากเขากะโหลกมาแล้วนะคะ แล้วกำลังขี่มอไซค์เลียบริมหาดกลับเข้าที่พักค่ะ ดูบรรยากาศข้างทางสิทุกคน สวยสวย ที่พักของเราคืนนี้เราพักกันที่ปากน้ำปานอินเลิฟนะคะ เป็นบ้านพักพูลวิลล่าอยู่ติดกับทะเลเลยค่ะ แค่เดินข้ามถนนไปนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ คือต้องบอกว่าทริปนี้เป็นทริป outing ภายในแผนกของเรานะคะ เราเลยต้องจองบ้านพักหลังใหญ่ค่ะ ส่วนรูปภาพและรีวิวเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะ เพราะเราลืมถ่ายค่ะ <laughs> ด้วยความหิวโหยอะทุกคน ขอตัดจบวันแรกไปดื้อๆแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ ที่เหมือนยังไม่ได้นอนเพราะนอนไม่หลับค่ะ เราเลยออกมาปั่นจักรยานเล่นตั้งแต่ 5:30เลยค่ะ บ้านพักเขามีจักรยานไว้ให้หลายคันนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นไปชมบรรยากาศยามเช้าของเมืองปากน้ำปานกันนะคะ ปั่นจักรยานตามแนวหาดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับสัญลักษณ์เมืองปราณค่ะ ต้นตาล3ต้นนะคะ ยามเช้ากับโกโก้สำหรับเราเป็นของคู่กันนะคะ เลยจัดมา1แก้วค่ะ และนี่คือที่ที่เราเลือกมานั่งจิบโกโก้พร้อมมองวิวทะเลไปด้วยในเช้านี้นะคะ ฟินมากเลยค่ะทุกคน หลังจากนี้เราก็ต้องปั่นจักรยานกลับเข้าที่พักเพื่อไปเก็บของแล้วก็กินข้าวเช้าก่อนเช็คเอาท์ออกนะคะ เรื่องของเรื่องคือเราปั่นออกมาตั้งแต่ 5:30เกือบ6 โมงใช่ปะแต่เรากลับถึงบ้านอีกทีตอน 8:30อะทุกคน คือปั่นออกมาไกลมากแบบไม่รู้ตัวเลยอะแล้วระหว่างทางกลับเราก็บังเอิญไปเจอที่ที่หนึ่งเว้ยคือเรามองเข้าไปแล้วรู้สึกว่าองค์ประกอบมันสวยดีอะคิดว่าใครที่เป็นสายถ่ายรูปก็อาจจะถูกใจกับมุมเล็กๆที่เราบังเอิญเจอตรงนี้นะ feel มุมลับอะไรอย่างนี้ได้ไหมอะทุกคนลองดูค่ะ คือเอาจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นความธรรมดาที่น่ารักอะคือมันน่ารักในสายตาเราอะเราเลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ถ้าไม่ชอบก็อย่าว่ากันนะ และหลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วนะคะ เราก็ได้ขอแยกตัวมาเที่ยวเองต่ออีกนิดหน่อยนะคะ เพราะยังไม่อยากรีบกลับบ้านค่ะ ซึ่งที่ที่เรามาต่อก็คือวนอุทยานท้าวโกษานะคะ ที่เดิมกับที่เรามาเมื่อวานเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปสำรวจหาดกระถ้ำด้านในกันนะคะ ทางจะมี2ทางนะคะ คือทางตรงไปหาดเขากะโหลกและทางด้านขวามือจะไปถ้ำค่ะ
อันนี้อะไรคะ ถ้ำ โกสา
คือทางที่ขึ้นไปบนเขาเมื่อวานนะทุกคน มันมีจุดหนึ่งที่เราชะโงกหน้ามองลงมาแล้วมันมืดและลึกมากเลยอะเลยไม่แน่ใจว่าจะใช่จุดนี้หรือเปล่านะ
นี่ทางขึ้น ลาดขึ้นไปข้างบน โอ้
ออกจากถ้ำแล้วก็มาสำรวจหาดกันต่อนะคะ
เขาก็
ตรงนั้นคือเวิ้งอะไร เหมือนจะเป็นถ้ำ
เออเนี่ยถ้ำ
และนี่ก็คือทางลงหาดของเมื่อวานนะคะ ก็คือถ้าเราลงมาก็จะเป็นทางนี้นะคะ แต่เมื่อวานก็คือน้ำขึ้นพอดีเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไปที่ตัดสินใจกลับทางเดิมนะคะ เราออกจากเขากะโหลกเพื่อจะไปวนอุทยานปราณบุรีกันต่อค่ะ และ GPS ก็ได้แนะนำเราเข้าสู่ทางลัดนี้นะคะ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
อ๋อเขาบอกมันขับยากเดี๋ยวไปถึงใช่ไหม
และหลังจากทางลัดอ้อมเขาไปลูกหนึ่งนะคะ GPS ก็นำเรามาถึงวนอุทยานปราณบุรีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
คุณมาถึงแล้ว
ที่ด้านหน้าจะมีแผนที่ทางเดินแสดงจุดต่างๆนะคะ และที่นี่จะมีบริการพาล่องเรือเที่ยวชมวิวป่าชายเลนนะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวชมหมู่บ้านชาวประมงที่ปากน้ำปราณด้วยค่ะ ค่าบริการจะอยู่ที่ 400 บาทต่อ 8 คนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีต่อรอบค่ะ และด้วยเวลาอันจำกัดของเราก็เลยทำให้ไม่ได้ใช้บริการตรงนี้นะคะ เลยทำได้แค่เที่ยวชมป่าชายเลนเฉยๆค่ะ
ระหว่างทางมันก็จะมีป้ายบอกเนอะ นี่กรงเขา ที่เราขี่นะคะกำลัง ลากไปเลย ใหญ่มากเลย เป็นจุดที่ใบมันเริ่มเปลี่ยน จาก แห้งๆอะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายว่าอะไรดี
และนี่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านไปสู่ทุ่งโปงทองข้างหน้านี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หลังจากเราออกจากวนอุทยานปราณบุรีแล้วนะคะ เราก็ติดต่อร้านเช่ามอไซค์เพื่อให้มารับรถคืนค่ะ ซึ่งร้านเช่ามอไซค์จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณท่ารถตู้ที่เราจะนั่งกลับกรุงเทพเลยค่ะ คือจะอยู่บริเวณท้ายตลาดติดกับโลตัสปราณบุรีนะคะ จะมีรถตู้เขียนว่าปราณบุรีหมอชิดถ้าจำไม่ผิดนะคะ มีรถออกวิ่งทุกๆชั่วโมงค่ะ ค่าโดยสารจะอยู่ที่ 180 บาทต่อคนนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้กันนะคะ ค่าตั๋วรถไฟขาไป 45 บาท ค่าตั๋วรถตู้ขากลับ 180 บาท ค่าเช่ามอไซค์รวมค่าส่ง 410 บาท หาร 2 แล้วเหลือคนละ 205 บาท ค่าเติมน้ำมันมอไซค์ 160 บาท หาร 2 แล้วเหลือคนละ 80 บาท ค่าที่พักและค่าอาหาร 1,500 บาท เนื่องจากเป็นทริปแผนกนะคะ ก็เลยเก็บรวมไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ค่าของกินจุกจิกส่วนตัว 2 วัน 400 บาท และค่าซื้อลอตเตอรี่ฝากแม่ 500 บาทค่ะ รายการสุดท้ายไม่จำเป็นกับเราเท่าไหร่นะคะ แต่มันสำคัญกับแม่เรามากค่ะ รวมเราใช้จ่ายในทริปนี้ไปทั้งสิ้น 2,910 บาทค่ะ เอาจริงคือมันสามารถถูกกว่านี้ได้อีกนะทุกคน ก็ลองเอาไป manage กันดูอีกทีนึงนะคะสำหรับที่ปราณบุรีนะคะ เราให้คะแนนความชิลและความสงบเต็มร้อยเลยค่ะ เหมาะเป็นที่เอาไว้หนีมาเติมพลังชีวิตให้ตัวเองก่อนกลับไปทำงานนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักค่ะ
ไปดี
อีกอย่างคือนี่คือคลิปแรกของเราเองค่ะทุกคน ถ้ามีข้อผิดพลาดยังไงรบกวนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย